สวัสดีค่ะ พี่กิฟต์นะคะ ยุวากรสิริพิทยาค่ะ นักวิทยาศาสตร์สาขาเภสัชศาสตร์ สังกัดศูนย์เครื่องมือวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ค่ะ เครื่องมือในวันนี้นะคะ นั่นก็คือเครื่อง Spectrofluorometer หรือ Fluorescence Spectrophotometer นั่นเองค่ะ ซึ่งเครื่องนี้นะคะก็จะตั้งอยู่ที่อาคารสถาบันวิจัยวิทยาการสุขภาพค่ะ โดยจะประจำอยู่ที่ห้องเครื่องมือกลางนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องยี่ห้อ Jasco นะคะ รุ่น FP 8200 ค่ะ Fluorescence Spectroscopy นะคะ เป็นเทคนิคที่ใช้วิเคราะห์คุณสมบัติของสารค่ะ โดยอาศัยหลักการดูดกลืนรังสี UV เข้าไปในโมเลกุลนะคะทำให้โมเลกุลเนี่ยถูกกระตุ้นและก็มีการสั่นอยู่ภายในโมเลกุลค่ะ ซึ่งหลักการตรงนี้นะคะ ก็จะเหมือนกับที่น้องๆเคยเรียนในเทคนิค UV Visible Spectroscopy เลยค่ะ นั่นก็คืออิเล็กตรอนในโมเลกุลนะคะ เดิมอยู่ในชั้น ground state จะดูดกลืนพลังงาน excited energy นะคะทำให้ตัวมันเองเนี่ยไปอยู่ในชั้นที่สูงกว่านะคะ ที่เราจะเรียกว่า excited state ค่ะ เมื่อเราพลอตนะคะ ระหว่างพลังงานที่ถูกดูดกลืนเข้าไปกับความยาวคลื่นนะคะ เราก็จะได้เป็น excitation curve ค่ะ โมเลกุลนะคะที่เขาเรียกว่ามีการเคลื่อนที่ไปอยู่ในระดับชั้นพลังงานที่สูงกว่าแล้วเนี่ยเขาก็จะมีความไม่เสถียรนะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยจะต้องคายพลังงานหรือปลดปล่อยพลังงานในรูปของโฟตอนออกมานะคะ เพื่อตกมาอยู่ในชั้นพลังงานที่ต่ำกว่าค่ะ โดยตรงตัวพลังงานตรงนี้นะคะ จะทำให้เกิดสเปกตรัมในช่วงฟลูออเรสเซนต์นะคะ ณ ค่าพลังงานกระตุ้นที่จำเพาะต่อสารแต่ละชนิดค่ะ เมื่อเราพลอตกราฟนะคะ ระหว่างความเข้มข้นของตัวฟลูออเรสเซนต์เนี่ยกับตัวค่าความยาวคลื่นนะคะ เราก็จะได้เป็น emission curve ค่ะ น้องๆจะสังเกตนะคะว่าตัว excitation กับ emission curve ที่เราได้เนี่ยมันจะไม่ซ้อนทับกันค่ะ ทั้งนี้นะคะก็เพราะว่าการเกิดฟลูออเรสเซนต์เนี่ยมันจะมีการสูญเสียพลังงานที่ถูกดูดกลืนเข้าไปบางส่วนค่ะ เช่นนะคะพลังงานที่สูญเสียไปเนี่ยก็อาจจะอยู่ในรูปของพลังงานความร้อน หรือว่าพลังงานจากการสั่นนะคะ โดยเราจะเรียกกระบวนการนี้ว่า internal conversion ค่ะ ต่อมานะคะก็จะมีการปล่อยพลังงานรังสีนะคะ ออกมาจากการเปลี่ยนระดับชั้นพลังงานที่ต่ำที่สุดนะคะของสภาวะ excited state เพื่อกลับสู่ ground state ค่ะ ดังนั้นนะคะ พลังงานรังสีหรือตัว fluorescence ของเราที่ได้นี่นะคะ ก็จะมีพลังงานต่ำกว่าพลังงานที่ถูกดูดกลืนเข้าไปในตอนต้นค่ะ ดังนั้นนะคะตัว emission spectrum ที่เกิดขึ้นนะคะ ก็จะมีช่วงความยาวคลื่นที่ยาวกว่า excitation spectrum ค่ะ ปรากฏการณ์นี้นะคะ เราก็จะเรียกว่า Stokes shift ค่ะ การที่สารจะเกิดฟลูออเรสเซนต์ได้นะคะ จะต้องขึ้นอยู่กับลักษณะ ของสูตรโครงสร้างด้วยนะคะ โดยทั่วไปแล้วเนี่ย ฟลูออเรสเซนต์เนี่ยจะเกิดในสารประกอบพวกอะโรมาติกนะคะ ที่มีหมู่ hydroxyl group เมทอกซีอะมิโนอัลคิลอะมิโนกรุ๊ปนะคะ ซึ่งหมู่พวกนี้นะคะ เราก็จะเรียกว่าตัว fluorophore นั่นเองนะคะ สารที่จะฟลูออเรสเซนต์ได้นะคะ ก็ยังมีพวก heterocyclic ด้วยนะคะ อย่างเช่นพวก phenanthrene อย่างนี้นะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะ ในบางครั้งเนี่ยสารที่จะเกิดฟลูออเรสเซนต์ได้เนี่ยนอกจากจะต้องมีตัว conjugation มากแล้วเนี่ยก็จะต้องมีตัว rigidity พอสมควรด้วยค่ะ เพื่อลดกระบวนการนะคะ vibrational relaxation ค่ะ แต่ถ้าเป็นสารประกอบอะโรมาติกนะคะ ที่มีตัวอะซิทิลอะมิโน หมู่คาร์บอกซิล พวกฮาโลเจน แล้วก็พวก nitro group นะคะ พวกนี้นะคะก็จะไม่เกิดฟลูออเรสเซนต์ค่ะ สเปกโตรฟลูออโรมิเตอร์นะคะ ก็จะมีหลักการที่คล้ายคลึงกับตัว UV visible spectrophotometer เลยค่ะ โดยตัว spectrophotometer นะคะ ก็จะมีส่วนประกอบหลักๆนะคะ ดังนี้ด้วยกันค่ะ อันแรกเลยนะคะก็คือแหล่งกำเนิดแสงหรือภาษาอังกฤษที่เรียกว่า light source นะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยจะใช้อยู่ 2 ตัวด้วยกันนะคะ ตัวแรกก็คือตัว xenon lamp ค่ะ ตัวที่ 2 ก็คือเป็น mercury vapor lamp นะคะ ตัว xenon lamp เนี่ย จะทำหน้าที่ในการเป็นแหล่งกำเนิดพวกแสง UV ตรงนี้นะคะ ที่มีระดับความเข้มเนี่ยสูงนะคะ สูงกว่าตัว mercury lamp ค่ะพันก็ส่วนใหญ่ก็จะนิยมใช้เป็น xenon lamp นะคะ ส่วนที่ 2 นะคะก็จะเป็นส่วนของ monochromator ค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะก็จะทำหน้าที่ในการแยกลำแสงนะคะ ออกเป็นความยาวคลื่นต่างๆ เหมือนกับ UV visible เลยค่ะ แต่สำหรับตัว fluorescent ตัวนี้นะคะ มันจะมี monochromator นะคะ ทั้งหมด 2 ตัวด้วยกันค่ะ โดยตัวแรกนั่นคือจะเป็นตัว excitation monochromator นะคะ ตัวที่ 2 ก็คือ emission นะคะ monochromator เนื่องจากว่าเราเนี่ยจะต้องมีการเลือกช่วงแสงนะคะ ทั้ง excitation แล้วก็ emission spectra มันก็เลยจำเป็นที่จะต้องมีตัว monochromator นะคะ ทั้งหมด 2 ตัวค่ะ ส่วนที่ 3 นะคะก็จะเป็นตัว sample compartment นะคะ หรือที่เราเรียกว่า cuvette นั่นเองนะคะ ก็จะคล้ายๆกันกับของตัว UV visible แต่เราสังเกตนะคะว่าตัว cuvette ที่ใช้บรรจุสารตัวอย่างของตัว fluorescent นะคะ มันจะใสนะคะทั้ง 4 ด้านเลย เห็นไหมคะ ไม่เหมือนกับของ UV นะคะ ที่มันจะมีด้านทึบ 2 ด้าน ด้านใส 2 ด้านนะคะ ส่วนวัสดุนะคะที่นำมาใช้ทำนะคะ ก็จะต้องทำจากควอตซ์ค่ะ เพราะว่าเราใช้คลื่นแสงในช่วง UV visible ถูกไหมคะ ถ้าน้องจำในตอนที่เราเรียนอยู่ใน UV visible ได้นะคะ พี่ก็จะได้บอกไปแล้วว่าทำไมนะคะ ถึงจะต้องเลือกใช้ควอตซ์ในย่าน UV ค่ะ ส่วนที่ 4 นะคะก็จะเป็นส่วนของ Detector แล้วก็ระบบประมวลผลค่ะ ตัว Detector นะคะจะต้องมีความไวสูงค่ะ ถึงแม้ว่าปริมาณของแสง ที่ตรวจวัดได้นะคะ จะเปลี่ยนไปแค่เล็กน้อยก็จะต้องสามารถตรวจจับสัญญาณความแตกต่างตรงนี้ได้ค่ะ โดยปัจจุบันนะคะตัว Detector ที่ใช้เนี่ยก็จะนิยมใช้ตัว Photo Multiplier Tube หรือว่า PMT ค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะจะมี sensitivity สูงค่ะ Fluorescence Spectroscopy นะคะสามารถใช้งานได้อย่างหลากหลายเลยนะคะ อย่างเช่นในการวิเคราะห์ทางวิทยาศาสตร์การแพทย์นะคะ ทางด้านคลินิก ชีววิทยา การวิเคราะห์นะคะตัวเภสัชภัณฑ์ การควบคุมคุณภาพยาทางแล้วก็งานวิจัยหรือว่าการวิเคราะห์อะไรอย่างนี้นะคะ ทางด้านชีวเคมี การวิเคราะห์หาสารปริมาณสารนะคะในร่างกาย ทางด้านอุตสาหกรรมอาหารนะคะ ส่วนประกอบต่างๆในอาหาร และการวิเคราะห์นะคะการปนเปื้อนในอาหาร นอกจากนี้นะคะ ทางด้านสิ่งแวดล้อมนะคะก็ใช้ในการวิเคราะห์นะคะ ปริมาณมลพิษในบรรยากาศ การทดสอบทางด้านสิ่งแวดล้อมนะคะ